หันหลังมาบาสหันหลังมา ไอ้บาสไอ้แมนไอ้เหี้ยบนหัวมึงอะ
ไอ้ควายเพื่อนกูมองหน้ามันดิมึงมองหน้ามันดิ ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ชอบคนหาเรื่องมองหน้ามันดิเรียบร้อย <laughs> อันนั้นก็อยู่ในหีบไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ่าไปใครเอา
แต่ว่าเดี๋ยวกูโยนทิ้งให้นะเข้ปะ
เอ้า
เออ
ไอ้เจ๊เดี๋ยวกูโยนทิ้งให้นะโอเคปะ ไม่มีฐานเลยด้วยซ้ำ
ไอ้บาสเพื่อนมึงจะฆ่ากูไอ้บาสช่วยกู
ไปมองหน้ามันทำไมเรียบร้อย
ไอ้บาส
<laughs> ไปมองหน้ามันน่ะ
โอ้พ่อมึงไอ้ควาย
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น เพราะแม่งไม่มีเตียงโอ้ยไม่ต้องช่วยไงคือมึงจะบอกว่ามึงไหว
เออเนี่ยทางขึ้นอยู่นี่ ไอ้พัดนี่ถ้ำนี้มันใหญ่มากกูอยากลง
ไอ้ซอส creeper น่ะ
ช่างแม่งมัน
อ้าว มือปฏิบัติ
บาส มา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 
เจ๊ข้างหลังมึงอะ เจ๊หลังมึงอะ
เจ๊หลังมึงอะ
วันนี้เป็นครั้งแรกเลยกูเคาะบาสจนแม่งเส้นเลือดขึ้นทั้งแขน
เรามอง ดีวะเรามองภาพรวมดิ
มันเหมือนหามอ้าว
ตั้งเสร็จ <laughs> มึงไม่ได้แข่งนะมึงบอกเขาเลย
หายเลย
ไอ้บ้านมึงบอกว่าบ้านเสร็จเมื่อไหร่ค่อยนอนตอนนั้นใช่แบบมึงโทรไปบอกจานซาโจ้เลยว่าพรุ่งนี้ไม่แข่ง
<laughs> เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่นาน <laughs> ไม่มีที่อะไรตีเจ๊ตายไปแล้ว เฮ้ย creeper creeper creeper
ตี พวกกันเอง ไอ้เหี้ยเอามันออกดิเฮ้ยสองตัวเอาไปเลย
เอามันออกเอามันออก เฮ้ยกูตายกูตาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ้านกู
เอาไอ้เจ็ดไอ้ซ่า
บ้านกู บ้านกู
ไม่ ไม่และเจ็ดไปยืนให้มันระเบิดตรงนู้นแต่ไม่เหี้ยอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกูตายสัส
แม่งไม่ได้นอนกันสักที
โอ้ ไอ้เหี้ย ควาย
แล้วมันมีแค่52อันเองมันไม่พอนะเนี่ย กูรู้ละ รู้ว่าเธอไม่รัก
กูจำได้ว่าตอนที่ไปหาหลวงพ่อวัดแปะไอ้บัสเคยขอว่าขอให้โมไนลง
แม่มด
และที่โมไนหัวแตกอ่ะ อ้าว
เฮ้ยครึ่งหัวใจเฮ้ยเฮ้ย half rate half rate half rate
แม่มด
ไอ้บัสกูขอโทษบัส
เฮ้ย เอ้เราอิดเตา
เอามากัน
กูจะทำอะไรวะ ทำตัวให้น่ารัก
โอ้ไอ้เหี้ย
อ้าวมุกมึงไป
ไม่ของมุกกู
ไอ้ควายเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำตัวให้น่ารักไอ้บัสมึงทำให้กูตายเลย
ทำตัวนะ
ไอ้พุทธไอ้แก่ข้ามเนี่ย ว่าภูมิใจไหมเนี่ย
เฟิร์สแจกกูกี่ห้าเนี่ย
ไอ้บัสภูมิใจเปล่า
ฮวงจุ้ยดึงเพื่อนเข้าบ้านได้ปะ
อันนี้ไม่ถูกหลักวิศวกรเนี่ย
ฮวงจุ้ยดึงเพื่อนเข้าบ้านได้ปะ
ไอ้สมมติอะไรเนี่ยมึงให้เด็กอายุไม่เกิน2 เดือนเข้าเหรอ เด็กเพิ่งคลอดแต่เข้าได้ไอ้เหี้ย
ดึง
นี่ไง
กูเข้าได้ปะ
ไอ้โซ
กูจะตายแล้ว
ประตูพังประตูพังประตูพังเหมือนเดิมก็ได้
ฮวงจุ้ยอินเดียเหี้ย แล้วมันจะพังชาติไหนเนี่ย
ไอ้บ้า
อุ้ยอุ้ย
แล้วมันไม่ได้เข้าตัวกูอีกแยะอะไรวะเนี่ยเอ้า
ไอ้
ฮะ
ไฟไปไม่บ้านไฟไม่บ้าน
ฮะ
ไฟไม่บ้านไฟไม่บ้านไฟไม่บ้าน
ดับดับดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟดับดับ ไม่
ไฟไม่บ้าน
ไม่
ไอ้
เอามา
เกม
ตาย
แล้วมันอยู่ชั้นโอ้พังหมดแล้วบ้านกู
เอาไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกกูจะตาย
ไม่ดับไฟเร็ว จุย กูจะเลิกห่วงจุย
แล้วอีกอย่างใครมันทำอะไรเตียงทำไมกูถึงไปเกิดนู่นน่ะ
เออ
เนี่ยไอ้บ้านมาแล้ว
เนี่ยมึงดูตรงเนี้ยรูตรงนี้ป่ะกูทุบไฟกันอยู่ลงมาเจอ creeper บึ้ม สวยป่ะบัสสวยป่ะ จากใจจริงบัส
ว่าถ้าเกิดเชื่อฮวงจุ้ยบ้านจะเป็นแบบนี้เว้ยเท่ปะ
บัสเจอกัน
ก็ว่าเราความรู้สึก
บัสเจอกันขับคนเดียวดิ
ดูดิบ้านดีจะตายระบายอากาศด้วยเนี่ยเทพชอบ
เทพองค์ไหนวะเทพแห่งเพลิงเหรอ
เนี่ยเห็นป่ะ